สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอ เคล็ดลับการมีความรักที่ดีนะคะ ข้อที่ 1 การสื่อสารค่ะ การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น การสื่อสารทางด้านความคิด ความรู้สึก และข้อกังวลของคุณกับคู่รักของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ข้อที่ 2 ความไว้วางใจค่ะ ความไว้วางใจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี เชื่อใจคู่ของคุณเอง หลีกเลี่ยงการอิจฉาหรือระแวงนะคะ ข้อที่ 3 ความเคารพ เราควรมีความเคารพซึ่งกันและกัน เคารพความคิดเห็นความเชื่อ และพื้นที่ส่วนตัวของคู่ของคุณ อย่าเอาเปรียบหรือดูถูกพวกเขา ข้อ 4 ใช้เวลาที่มีคุณภาพด้วยกัน ให้ใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกัน ทำในสิ่งที่คนทั้งคู่ชอบ อย่างเช่น ดูหนังด้วยกัน หรือทำอาหารด้วยกันค่ะ ข้อ 5 แก้ไขความขัดแย้ง ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ในความสัมพันธ์ ทุกความสัมพันธ์ เรียนรู้ที่จะสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ ใจเย็น แก้ไขความขัดแย้ง แทนที่จะปล่อยให้ความขัดแย้งยังคงอยู่ต่อไปค่ะ ข้อ 6 แสดงความรักต่อกัน แสดงความรักความเสน่หาต่อกันผ่านคำพูดและการกระทำ ด้วยท่าทางง่ายๆ เช่น กอดหรือจูบ จับมือหรือหอมแก้มนะคะ ข้อ 7 สนับสนุนซึ่งกันและกัน สนับสนุนคู่ของคุณ ไม่ว่าเขาจะผ่านความสำเร็จหรือความล้มเหลวนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้เขา เป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้พวกเขา ให้กำลังใจเขาเมื่อเขาต้องการนะคะ จำไว้ว่าความรักที่ดีต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นจากทั้งคู่นะคะ สิ่งสำคัญก็คือต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและมีความรักที่ดีค่ะ